ถ้าเฮาบ่ล้มเฮาสิบ่ฮู้เลยว่ามีผู้ใดฮัก คันเฮาบ่เสียหลักเฮาสิบ่ได้ฮู้เลยว่าผู้ใดอยู่ข้างๆบนเส้นทางของการสู้ชีวิตบ่มีอิหยังเลยที่ได้มาด้วยง่ายคันบ่ลงมือเฮ็ดการได้ลงมือเฮ็ดบ่แม่นว่าสิสำเร็จเสมอไปการสู้ชีวิตในมื้อที่เฮาล้มเหลวสิบ่มีคนได้แนมเห็นแต่มันก็บ่จำเป็นดอกว่าที่สิให้ผู้ใดมาแนมเห็นข้อดีของมื้อล้มของเฮาทำให้เฮาได้เห็นสัจธรรมชีวิตของความเป็นจริงในเวอร์ชันของการที่เฮาล้มความชัดเจนของความจริงใจสิเหลือจักคนมื้อนี้ฟ้ามืดบ่มีคนเห็นก็บ่เป็นหยังขอแค่เพียงใจเฮาบ่ยอมแพ้มื้อนี้มาปลูกผักคือได้เว้าความรู้สึกถ่ายทอดอารมณ์นี้
อาจ
ก็ยังว่าก็ยังว่าสร้างแรงบันดาลใจอันที่ฉันกำลังปลูกนี่ฉันก็บ่มีประสบการณ์ในชีวิตฉันก็เฮ็ดหาเพราะฉันบ่ยอมแพ้ต่อโชคชะตามื้อที่เมื่อยมื้อที่ท้อแท้
แม้กระทั่ง
บ่อยากมีลมหายใจแต่สติของฉันก็ตั้งรับไว้ได้เรียนรู้ใหม่กับทุกอย่างที่เข้ามาอยากสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนท้อทุกคนอีหยังที่เฮาบ่ฮู้เฮาก็สามารถเรียนรู้ได้ลองผิดลองถูกดีกว่าบ่เฮ็ดหยังเลยมื้อที่เมื่อยมื้อที่ท้อเฮาก็มองหาแรงบันดาลใจสร้างแรงบันดาลใจให้เจ้าของเฮาบ่ต้องเอาโตเฮาไปเปรียบเทียบนำผู้ใดโตเฮาก็คือเฮาโตเขาก็คือเขา
โอ้ย จั่งแม่นเจ้สุ
ทั้งเว้าทั้งจ่มสร้างแรงบันดาลใจเอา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 เว้าเรื่องปลูกผักในตะกร้าต่อไป
เนาะ
มื้อนี้บ่ได้คาดหวังว่าสิให้ผู้ใดมาเห็นในสิ่งที่กำลังพยายามอยู่แต่ฉันก็สิพยายามต่อไปปลูกผัก
ได้กิน
แถมได้ฟินกับบรรยากาศโดยอัตโนมัติปลูกผักในแบบของฉันก็บ่ได้มีสูตรอีหยังก้นตะกร้าฉันก็เก็บใบไม้ใส่ส่วนชั้นบนฉันก็ผสมมูลงัวกับดินฉันก็สิเน้นลงผักที่ฉันกินละหญิงเพราะว่าฉันบ่ได้ปลูกไว้ขายฉันปลูกไว้กินในครัวในเรือนบ่ต้องซื้อถ้าหน้าฝนก็สิปลูกลงดินแต่ว่าช่วงนี้หน้าแล้งทั้งร้อนทั้งดินแห้งปลูกผักในตะกร้าสามารถย้ายเข้าฮ่มก็ได้ย้ายออกแดดก็ได้โอ้ยปลูกส่ำนี้ก็เอามาถ่ายลงเนาะก็ยังว่าก็ยังว่าเฮาบ่ต้องคือผู้ใดแบบของเฮาปลูกผักลงตะกร้าเรียบร้อยเฮาก็เอาน้ำมาหดให้มันซุ่มเนาะเบิ่งดูแลส่วนด้านบนรอบข้างนั่นก็เหลือพื้นที่เอาไว้เติมปุ๋ยแล้วก็ใส่ใบไม้ให้ดินมันซุ่มช่วงนี้ก็สิเป็นช่วงปรับสภาพร่างกายของฉันในการดำเนินชีวิตประจำวันเพื่อคนที่คุณรัก
โอ้ เฮ็ดในแบบ คันเราเคยมี
ทุกอย่างแต่มามื้อหนึ่งเฮาต้องปรับสภาพเจ้าของให้อยู่ให้ได้สติเป็นเรื่องสำคัญอันเจ้าคือมักเว้าแต่เรื่องสติแท้ชีวิตของคนเฮามันต้องปรับสภาพเจ้าของให้อยู่ได้ทุกสถานการณ์เพราะฉะนั้นแล้วสติเป็นเรื่องสำคัญครูบาอาจารย์ฉันเคยสอนไว้ว่าให้ใส่สติใส่สติให้เกิดปัญญาเพราะฉะนั้นแล้วสติของฉันต้องควบคุมเจ้าของให้ใช้สติขับเคลื่อนร่างกายให้ใส่ประกายของปัญหามาแก้ไขในการดำเนินชีวิตทั้งเว้าทั้งจ่มมาจนมืดจนค่ำแล้วมื้อนี้มื้อหน้ามาพ้อกันใหม่เนาะจ้าเนาะสร้างแรงบันดาลใจสู้ไปนำกันจ้า